พามาขยายพันธุ์กุหลาบหินกันนะคะวันนี้ นี่นะคะต้นกุหลาบหิน เขาก็ออกกิ่งมาเยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ วันนี้แม่นกจะมาขยายพันธุ์แบบง่ายๆค่ะ แล้วเขาก็เพาะง่ายมากๆค่ะ ปลูกง่ายค่ะ อันดับแรกก็หากิ่งที่ดูจะสมบูรณ์แล้วก็แก่ เลือกดูไว้สักกิ่งหนึ่งนะคะ อันนี้แม่นกจะเอากิ่งนี้แหละค่ะที่เห็น แล้วก็เตรียมดินก่อนนะคะ อันนี้ดินที่เหลือจากการปลูกต้นบอนสี แม่นกก็เอาไม้มาทำให้เขาเป็นดินร่วน ให้ร่วนแล้วก็สามารถปลูกกุหลาบหินได้ ก็พรวนพรวนเขาให้เป็นดินร่วนแบบนี้นะคะ พอได้ดินที่ดีในกระถางแบบนี้แล้ว ก็นำกิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้วนะคะ ก็หักไปเลยค่ะแบบนี้ หักออกมาเลยได้ค่ะ แล้วก็นำมาปักในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ก็นำปักลงในกระถางได้เลยค่ะ ง่ายๆ หักมาจากต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็นำมาปักลงในดินที่เตรียมไว้ค่ะ ปักลงไปให้ลึกสักประมาณ สอง เซนติเมตรค่ะ ตั้งเขาให้อยู่นะคะ แล้วก็กดดินลงไป ให้ต้นเขาตั้งอยู่ค่ะ แต่ถ้ากรณีต้นเขายาวแบบนี้ ก็จะใช้ไม้ปักไว้ ให้ต้นเขาตั้งอยู่นะคะ นี่นะคะ แม่นกก็หาไม้มาปักไว้แบบนี้ นี่คือปลูกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาน้ำมารดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ การขยายพันธุ์กุหลาบหินค่ะ ง่ายๆค่ะ